โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่เกม Dead by Daylight มือถือนะครับ ได้เล่นซะนานเลยเกมเนี้ย คือแบบตั้งแต่อัปเดตมาคือกินสเปคจัดๆเลย ไม่ไหว โทรศัพท์บางรุ่นนี่เล่นไม่ได้แล้วนะ แล้วผมก็ไม่รู้ว่าตัวอะไร แต่เพื่อนมันมาแล้วเพื่อน The Legion นะ มันไล่จ้วงเพื่อน เอาเฮ้ยเพื่อน <laughs> ในก็โลกเกิน เดี๋ยวผมจะวิ่งตามเผื่อได้ส่องนะ ผมเอาไฟฉายมา แล้วก็ Borrowed Time เตรียมช่วยเพื่อน เพื่อนพับไม้ไปแล้ว คนนี้น่าจะจุกได้อยู่นะ แต่ผมจะตามไปเพื่อความชัวร์ อยู่หลังนี่แหละ ไปไหนแล้วปะเอาเพื่อนมาอยู่ตรงนี้ได้ไง แล้วก่อนอยู่ไหน เพื่อนยืนทำอะไรอะ <laughs> เพื่อนก็เกินไป เพื่อนแบบยืนรอเลย คนนี้อะเข้มจัด อ้าว ฆาตกรเปลี่ยนเป้าหมาย สวยละ มีไม้อยู่นั่งวนได้ อุ้ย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 เอ๊ะ โอ้72 ลมใจเย็น เฮ้ย ติดติดใจเย็นพวก ยังได้อยู่เนาะ ยังได้อยู่เนาะ อู้ ไม่ทันสองเขาไม่เหยียบด้วย เขาไม่พังไม้อะไปดีกว่า ตรงนี้ข้างหน้าน่าจะมีแมสอยู่ โอเค มาแล้ว ไปไหนละยังไง ยังตามอยู่ ยังตามอยู่ วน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 เรื่อยๆครับ วนเรื่อยๆ เปลี่ยนฝั่ง <laughs> เพื่อนใจเย็น อุ้ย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 ใกล้เกินละ ใจเย็นพวก เกือบตายยากลั่น โถ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค พับเลย นี่ไง เดินยัดไม้มาเลยนะ ไม่พังไม้หรอ ต้องพังแล้วไม้อ่ะ โอเค ตรงนั้นมีแมสเทพนะครับ เราวิ่งต่อเลย โดดหน้าต่างนี้ เรื่อยๆ ยาวๆ ข้ามมาแล้ววะ เอาเขาวิ่งหายไปไหนวะ ยังไง โดดเลยแล้วกัน มาละ โอ้โหนึกว่าจะวิ่งสุด แล้วก็แบบจะเล่นแบบสูตรหักมุมนิดนึง มาละ อุ้ยเขาไล่ทางนี้โดดหน้าต่างไม่ได้ แต่ผมจะโดดได้อะ ผมจะโดดหน้าต่าง นี่แน่ เอาเปลี่ยนเป้าหมายเจอเพื่อน โอ้เพื่อน โอ้เรียบร้อย ส่องได้นะเนี่ย ส่องได้นะโอเค เฮ้ย เกือบไม่ได้ เมื่อกี้เกือบหลุดนะ ได้เฉย เราไปหายาดีกว่าเดี๋ยวให้เพื่อนฮิวให้ แล้วเราไปจุกต่อว่าแต่เพื่อนอยู่ไหนกัน ว่าแต่เพื่อนอยู่ไหนกันโอ้โหเรียบร้อยล้มหนึ่ง ส่องทันไหมวะ ไม่ทันด้วยหันหน้าเข้ากำแพง ผมหากล่องอยู่ไม่มีกล่องแล้วเท่านี้ แขวนแล้ว ผมมีบอลไทม์ช่วยได้ แต่ผมเจ็บอยู่อ่ะ เขาคุมเลยนะเขาไม่ให้เขาไปช่วย ผมจะเขาไปช่วยยังไงดี รอเลยดีกว่า คือต้องให้เขาไล่ผมแล้วก็ให้อีกคนนึงไปช่วยนะ มาละ เนี่ยเขาคุมเลยเขาไม่ให้เข้าไปอ่ะ ผมว่าเราไปฮิวดีกว่าไหม ไปฮิวดีกว่า นี่ไงเพื่อนอีกคนหนึ่งก็อยู่นี่ โอ้ไล่ผม มาแล้ว อุ้ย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  นี่หมุนมั่วๆก็ได้เฉย ไปละจ้า มีไม้อยู่ตรงนั้นแต่โดนพับไปแล้ว ข้ามมาก่อนยาวๆครับ โอเคพังไม้ตรงนี้มีไม้ไหมวะ ตรงนี้ไม่มีไม้ โอ้โห เข้าหน้าต่างทันไหมวะมีตายากอยู่ เข้าหน้าต่าง น่าจะทันนะผมว่า โอเค แล้วก็ไปตรงนั้นต่อ ยาวๆ ใจเย็นเพื่อนใจเย็น อุ้ยอุ้ย วัยรุ่นใจร้อนว่ะ เปิด skill มาแล้ว เอ้าไปไหนอะ เอ้า ไปไล่คนนั้นเฉย นี่ผมวิ่งตามหากล่องเป็นชั่วโมงแล้วนะ แค่โทเทมดีกว่า เพื่อนอยู่ตรงนั้นหนึ่งคนแล้วฆาตกร โอ้นั่นไง ฆาตกรอยู่นู่นเราน่าจะปั่นเครื่องนี้ได้นะ แต่เพื่อน ฮิวให้เราก่อนได้ไหมอะ ฆาตกรมาเฉย เพื่อนไม่ฮิวให้เราเลย คือแบบฆาตกรมาวิ่งเลยอะ ตอนนี้ไม่มีไม้แล้วด้วย ล้มส่องทันไหม โอ้โหไม่ได้ หันหน้าเข้ากำแพงละฆาตกร โดนครั้งเดียวนี่ เข็ดเลย เราไม่มีแต้มปั่นไฟเลยนะ คือยังไม่ได้ปั่นไฟสักเครื่องเลย มาแล้ว ถอยก่อนดีกว่าตรงนี้ไม่มีไม้นะ เพื่อน เคมาแล้ว เจอผมนะ เอา ลงแล้วเหรอ ลงง่ายเกินคนเนี้ยโอเคเครื่องปั่นเสร็จเราไปเปิดประตูนั้นดีกว่า เพื่อนช่วยกันแล้วนะ เพื่อนเราอีกคนหนึ่งก็จุกเอาเรื่องอยู่นะ นั่นนะอยู่วิ่งอยู่ บ้านเล็กอะ ไปเปิดประตูนะ เปิดประตูรอเพื่อนครับ แล้วอีกคนหนึ่งอะผมยังไม่เห็นอีกคนหนึ่งเลยนะ อุ้ยโนวัน เกิน คนนี้น่าจะตายเลยนะ ผมเปิดเลยดีกว่า นี่เพื่อนอีกคนหนึ่งอยู่ตรงนั้น แต่ผมยังไม่เห็นอีกคนหนึ่งเลย เปิดเลยนะเราออกเลย ฆาตกรมาแล้ว โอ้นี่ไงเพื่อนอีกคนหนึ่งมาแล้ว นี่ รอดไหมเนี่ยฆาตกรแบบยืนดักเลย <laughs> นี่ไง โอเคน่าจะรอดนะเพื่อนโอเค คลิปวันนี้ก็มีเท่านี้เลยครับ ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม